อ่าโอเคครับสวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิวสูตร hackslot ให้ทุกคนดูกันนะครับผมอ่ามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะกด auto play ครับไปก่อนเลยนะครับผมผมมีทุน หนึ่งพัน บาทนะครับผม สูตรตัวนี้นะครับ hackslot นะครับมาดูกันนะครับกับเกมนี้นะ เกมนี้เขาว่าโบนัสคุ้มมากนะครับโบนัสจะมากับแมวตัวเขียวๆเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับอ่ารอแมวมา จะเข้าตามสูตรไหมเข้าตามสูตรไหมโอเคครับมาแล้วครับผม สูตรตัวนี้นะครับ ของจริงนะครับผม อ่ะ เขาว่า free spin เกมนี้สุดๆไปเลย โบนัสแตกเยอะมาก มาดูกันนะครับผม อ่ะ หมุนเลย รอบแรกครับผม อ่า มาแล้วครับ ขอยาวๆหน่อย ยาวๆหน่อย สวยๆนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับ อ่ะ รอบสอง ยาวไหม ยาวไหม โอเค โอเค อ่าห้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผม คืนทุนแล้วนะ ตอนนี้คืนทุนแล้วนะครับ ทุกคน มาครับยังไงครับ รอบนี้ อ่า สี่สิบแปดบาทน้อยไม่เป็นไรครับ เหลืออีกตั้งห้าหกรอบ โอเค กูบอกแล้ว มันเอาจริง สูตรตัวเนี้ย hacker slot เนี่ย อ่ะ โบนัสแตกครับ โบนัสใหญ่แตกไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ต่อไหมต่อไหมยาวไหมยังไง ยังไงครับ อ่าตองสี่เลขโคตรอย่างสวยอ่ะ ต่อนะครับผม แตกจัดๆครับ รอบจัดมากครับ เกมตัวนี้นะครับผมกับ hacker slot นะ ไปสูตรสล็อตนะครับ อ่ะ รอบนี้ ยาวไหมโอเค ไปต่อ ไปต่ออีกนะครับ ไปต่ออีกนะครับผม ยังไม่จบครับ ยังไม่หยุดนะครับผม อ่า อ่ารอบสุดท้ายขอหนักๆ ขอหนักๆครับผม ยังไงครับ ยังไง โอเคครับ อ่า ครบสิบ free spin ครับ บวกไป แปดพันสองร้อย นะ ทุกคนนะครับผม สูตรตัวนี้นะครับผม ใครสนใจนะ แอดมาได้เลยนะครับผม ผมลิงก์ทิ้งลิงก์ไลน์แอดไว้ด้านล่างนะครับ สูตรตัวนี้นะ hacker slot นะครับผม เจาะเปอร์เซ็นต์โอกาสของการติดโบนัสนะครับ ทุกเว็บนะครับ เกือบทุกเว็บเลยก็ว่าได้นะครับ ใช้ได้ เอส เอ นะครับ แฟนโจ๊กเกอร์ไม่ควรพลาดนะครับ เอ็กซ์ โอ Slot นะครับ มาเลยจ้าสำหรับวิธีการเลือกห้องนะครับ ไม่ยากนะครับ เลือกห้องที่มีเปอร์เซ็นต์เขียวๆเยอะที่สุดนะครับ เยอะที่สุดเท่าจะหาได้นะครับทุกคน แล้วก็ตามเข้าไปเล่นกันเลยครับ สูตรตัวนี้ผมแจกให้ฟรีนะผม ไม่ต้องเติมสูตรนะครับผม โอเค ใครสนใจนะครับ เม้นด้านล่างก็ได้ เก้าสิบเก้า ครับ ง่ายๆนะครับผม โอเคครับ แล้วเจอกันนะครับผม